อ๋อเรื่องครูไพบูลย์
ลย์กับครูไพบูลย์รู้จักไหม เออ
ได้ค่ะ
เขาเป็นใครเขาเขาเป็นใคร
อ๋อ ครูไพบูลย์นะที่เขาอยากให้หนูรัตน์อยากจะมีกระแสคู่จิ้นอะอยากจะออกงานร่วมกัน
อ่า
อ๋อ
ด้วยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม
เออ
เขาบอกเขาไปที่เขาประกาศแล้วว่าไม่ใช่แฟนเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันช่วยหางานกันค่ะ
อ๋
อ๋อ
ก็คือมันเป็นคอนเทนต์ถูกไหม
อ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่มันก็มีหลายคนแบบว่าแอบห่วงเรากลัวว่าเราจะคิดจริง
ใช่
อันอันนี้เรายืนยันว่าแค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้มีการคิดจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เคยถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันเพลง ให้เขาสาคำว่าสามีแล้วก็ผู้บ่าวใหม่ทันใดแน่นอนด้วยค่ะ สองเพลงที่ถ่าย เอ็ม วีค่ะ
ทุกวันนี้ถ้าเขามีแฟนโกรธเขาไหม
ฮะ
ถ้าเขามีแฟนโกรธเขาไหม
ก็ได้ แต่แล้วแต่ครูครูเขาจะชอบผู้หญิงหรือเปล่าคะไม่รู้แหละแต่หนูไม่ชอบเขาค่ะอ๋อใช่ค่ะ
เออ อ๋อจะมีงานคู่กันอีกไหมจะมีงานคู่กันอีกไหม
ฮะ
จะมีงานคู่กันอีกไหม
จะมีงานคู่กันอีกไหม
ก็ช่วงเนี้ยต้องมีกระแสแรงๆอะถึงจะมีงานออกไปได้ค่ะช่วงเนี้ย
เออ แล้วทำไงถึงจะมีกระแสแรง
รอรองานแม่ตั๊กอยู่แม่ตั๊กบอกว่า รอกระแสรอช่วงมีกระแสแรงๆอะใช่ประมาณเนี้ย
ๆอ่า แล้วเป็นงานแม่ฟีนไม่ได้เหรอลองขอแม่ฟีนยัง
ฮะ แม่ฟิล์มด้วย แต่ใครได้ทุกคนเขาให้คนมาจ้างงานเยอะๆค่ะ
แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะที่เป็นข่าวกันน่ะหนูรัฐรู้ไหมว่าเราเป็นข่าวกับครูไพบูลย์ เขาเขาบอกว่าเขาหนูรัฐเป็นแฟนกับครูไพบูลย์ตอนนั้นนะรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะเขาบอกเขาไม่ได้เป็นแฟนนะเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันอะคนน่ะเข้าใจผิดเยอะ
อ๋อ
ใช่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นอยากจะรวมร่วมให้น้องมีงานให้น้องมีงานมากเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้คิดมากใช่ไหมว่าเราเอ้ยก็เสียหายนะเรา
ใช่ ใช่
อยู่ๆไปคิดว่าเราเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอุ๊ยตกใจใครทักมาวะครูแล้วทักบอกว่า
เออ
อยากจะออกงานร่วมกันอยากไปทานข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเรากลัวคนจะไม่มาจีบไหมเพราะเราเป็นคู่จิ้นกระแสกับครูไพบูลย์
ใช่ค่ะเป็นแค่คู่จิ้นค่ะออกงานด้วยกันค่ะใช่ประมาณนี้
แล้วเขาน่าแล้วเขาน่ารักไหมคะ
ไม่ได้เป็น
อะไรนะ
เขาน่ารักไหม
ครูเขาน่ารักใจดีนะคะ
เขาดูแลเราดีไหม
แล้วก็สั่งลูกชิ้นไปแล้วเขาส่งลูกชิ้นมาให้
อ๋อ
อ่า
ลูกชิ้นมีหู
แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ก็ดูแลดีเขาหางานมาให้เรื่อยๆค่ะ
เออ
อ่า
แต่หนูรัฐไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเนาะ
ใช่ ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
ไม่ได้คิด
เออ
กล่าวแล้วนะเป็นพี่น้องกันร่วมงานกันหางานให้แบบนี้นะ
จริงเนาะ
แล้วหนูรัฐมีแฟนหรือยัง
คะ ไม่ได้เป็นหนูอะต้องทำงานเลี้ยงพ่อแม่ดูดูแลพ่อแม่ก่อนค่ะ
โอ้ หนูรัฐไม่มีแฟนเหรอ
หนูไม่มีค่ะหนูโสดอะต้องดูแลพ่อแม่ค่ะ
แล้วหนูล่ะชอบผู้ชายแบบไหน
หนูชอบผู้ชายแบบสามสิบล้านแบบเท่ๆจะเป๊ะอะ แบบดูแลเลยค่ะ
อะไรนะ
หล่อๆเหรอ
แบบหล่อๆเต๊ะๆอะ เดี๋ยวผู้ชาย
อ๋อ
หล่อหล่อแบดแบด
ก็มาหาเองค่ะ
หล่อๆแบดแบด
แบบแป๊ะๆรถสองประตูอะไรอะ แบบเท่ๆอะเอาคนที่มีวาสนาได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ได้ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่หนูรัตไปทำหน้าไปทำนู่นนี่นั่นมาสวยขึ้นมีคนมาจีบเยอะไหม
ตอนแรกอะไม่ค่อยมีเลยอะ
เออ
หลังจากมาที่ตั้งแต่เดือนมีนาอะครูเขาเริ่มทักมา
เหรอ
ทักมาในแชทข้อความ
เขาทักมาว่ายังไง
สวัสดีค่ะ เขาถามว่า มีแฟนหรือยัง
เออ
บอกไม่มี แล้วก็
เออ
แน่ใจเหรอที่จะถีบบอกว่าแฟน แฟนพี่ทิ้งเหรอ
อ๋อ
แล้ว แล้วก็หนูก็ให้กำลังใจเขา
อ๋อเหรอแล้วหนูแล้วทักเข้ามาเยอะไหมผู้ชายเขาเข้ามาทักเยอะไหม
ใช่ประมาณนี้ มีแต่ครูไพบูลย์คนเดียว
เอ้า
เออ
ไม่มีใครมาจีบสักคนเลยอะ
เหรอ
อืม
เพราะเขาคิดว่าเราเป็นแฟนกับครูไพบูลย์ไง
ตอนแรก
เออ
ตอนแรกนี้ครูเขาเปลี่ยนเป็นพี่น้องกันแล้ว บอกว่า
อ๋อ
อ่ะ
ทำงาน
ตอนนี้เป็นพี่น้องแล้วตอนแรกเป็นอะไรกัน
ตอนแรกเขา เขาบอกว่าให้เป็นพี่น้อง ตอนนี้อะช่วยหางานแล้วให้ ให้มีงานแล้วก็หาน้ำมาให้ค่ะ ก็หนูเคยทักไปหาแม่มอปีนสามปีแล้ว
เออ
แล้วว่าฝากหนูหน่อยอยากจะลงประกวดนะคะ กลัวจะอายุจะเกินแล้ว
อ๋อ
อ๋อรีบลงมาประมาณนี้ค่ะ
เออ
วันนี้รู้สึกก็แม่มอปีนที่ให้โอกาสน้องหนูรัตที่การประกวดครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็มาดีใจมากตื่นเต้นด้วยค่ะ ก็ฝึกไปแล้วก็ ก็ ก็ฝึกอะ เวลาเขา เขาจะตอบคำถามอะไรแล้วเขาก็คอยฟังอะคอย
เออ
คอยค่ะ
หนูรัตหนู
แล้วก็หนูเสียงมัน เสียงอะไรมันดังแล้วฟังไม่ค่อยชัดด้วยอ๋
อ๋อ
หนูรัตอยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหม
อ ฮะ
หนูอยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหมลูก
อยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหม
เคยเป็นนางงามฟ้าบุญเลิศมาก่อนค่ะ
เออ
ปีนี้อยากเขา เขาอยากให้หนูรัตเตรียมมิสแกรนด์
อ๋
อ๋
มิสแกรนด์
อ
อ
สระบุรี เพราะว่าหนูรัตสวย
เออ
หนูรัตทำหน้ามาแล้วสวย อยากให้หนูรัตลงประกวดมิสแกรนด์ไง
เออ เออมองกล้องมองกล้องมองก่ล้อง
ใช
หนูรักถามนิดนึงทำไมหนูถึงอยากลงมาลงประกวดมิสแกรนด์สระบุรี
ก็ คนเราไม่เหมือนใคร
อ่า
ถ้าคุณจะลงมือทำก่อน
อ่า
ถ้าคุณที่จะไม่มีโอกาสที่เราจะห้าให้ เตรียมตัวให้ประกวดในทางนี้ของเวที มิสแกรนด์สระบุรีค่ะ แม่มอพีนอยากให้โอกาสลูกสาวทางนี้ แล้วก็ให้มาประกวดทางนี้เวทีตื่นเต้นมากค่ะ ก็ในในที่หลายเชียร์เขายังเป็นกำลังใจให้หนูรัตสู้ๆใช่ค่ะ
อ๋อ
เราเรา
เขาชอบหนูรัตเยอะเลย
เพื่อนเพื่อนข้างหลังให้กำลังใจหนูรัตยังไงบ้าง
เยอะมากค่ะ ค่ะ
เรากลัวใครไหมคู่แข่ง กลัวใครไหมคู่แข่ง
ไม่มีค่ะ ไม่กลัวใครค่ะ
เออเขาบอกพี่น้ำก็เป็นตัวเต็งเรากลัวไหม
เขารู้จักหนูรัตเยอะ ไม่กลัวจ้า
เอ
เอ้ย
ไม่กลัวเลยจ้า
อ
คือวันนี้มั่นใจเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าแน่นอน
ตอนเนี้ยถ้าขอให้หนูรัตเข้ารอบ รอบเนี้ยขอให้หนูรัตให้ได้สักคนหนึ่งค่ะ
เออ
น
อ๋อ
ถ้าถ้าได้เข้ารอบคิดว่ารอบหน้าจะจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์
ะ ถ้าไม่ได้เข้ารอบนะ
ถ้าได้เข้ารอบ
ถ้าได้เข้ารอบ
ถ้าถ้าได้เข้ารอบ
อ่า
จะเอาอะไรออกมาเอาความสามารถอะไรออกมาโชว์
จะเอาอะไรไปสู้
ข้าว ดอกไม้พวงบุงทองค่ะ ค่ะ
ทำไมหนูรัตถึงอยากเป็นนางงาม
อยากจะให้หนูเป็นนางงาม
ทำไมอยาก
อยากให้
ทำไมทำไมทำไม
เป็น
ทำไมอยาก
ทำไมเราถึงอยาก
ทำไมอยากเป็นตัว
เป็น
เป็น
เรา
ก็เป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกบทบาทนะคะ
เออ
ไม่เรียกงานนะคะ เป็นได้ทุกอย่างเลย
เออ เออ
ค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราถึงผอมลงไปทำอะไรมา
ก็ผอมลง คนหาว่าติดขาเยอะหน้าดูแล้วไปทำอะไรมาผอมลง อยากผอม อ๋อ ทานเอสต้าใน
อ๋อ
ทานเอสต้า ความหุ่นสวย
เออ
ไม่อยากให้กลับมาอ้วนค่ะอยากให้ผอมตลอดชีวิตไปเลยค่ะ
เออ เออ
หลังจากเลี่ยนจันใจอ่ะ
ลงไปกี่โลลง
เวลากินข้าวมันก็อิ่มแล้ว ใช
เออ่ ออกกำลังกายไหม
ปกติเอาออกจ้า
เออ
ออกกำลังกาย
น้ำหนักลงไปกี่โลอ่ะ
ฮะ
น้ำหนักลงไปกี่โลคะ
ตอนนี้น้ำหนักลดลงไป สามสิบเจ็ดกิโลแล้ว
โอ้
ฮะ
ตอนนี้หนักเท่าไหร่
ตอนแรกอะตอนแรกที่อะที่ยังที่ยังไม่ได้เลื่อนขากรรไกรก่อนหนูอะที่เคยประกวดฟ้าบุญเรืองที่ผ่านมานะตอนนั้นน้ำหนักหนูขึ้นอะสี่สิบเก้า
อ่า
อ๋อ
อ๋อตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้
อ้วน
ลงไปสามสิบเจ็ด
แล้วตอนนี้ ตอนนี้ได้เข้าประกวดนางงาม หนูอะลดลดไปสามสิบเจ็ดแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอเก่ง
รู้สึกยังไงบ้าง
กินข้าวมือเดียวนะ
เออ
กินทานตอนไหนก็ได้ค่ะ
อ่าอ่ะหนูรักขอ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงเมื่อกี้นี้ที่
ขอถาม
กินน้ำ
พี่เขา
น้ำเปล่าวันละสองแก้ว
อ่า
ดูแลหุ่นให้ดีๆ ให้ปังๆค่ะ
เออ
แล้วถ้าไม่แปดแก้วมันจะสวยเหรอมันต้องกินแปดแก้วนะถึงจะสวยน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าแปดแก้ว
เออ
กินแปดแก้ว
ไม่ไหวหรอกค่ะกินแค่สองสองขวดค่ะ
ไม่ <laughs> เออเมื่อกี้นี้พี่อิงฟ้าไปจับมือเขาเป็นแฟนคลับเราดีใจไหม
ก็โนก็น้องหนูรัตเคยเชียร์อิงฟ้าอิงฟ้าได้ก็ก็อิงฟ้าดีใจที่ได้จับมืออิงฟ้า
เออ
ก็สวยค่ะ วันนี้นะคะ น้องหนูรัตก็ยังไงก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้หนูรัตมิสแกรนด์สระบุรีด้วยนะคะ